ก็เพิ่งจะรู้ว่าที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเขามีก๋วยเตี๋ยวคากิด้วยยังมีเมนูต้มยำไข่มังกรที่ถ้าใครได้มาชิมรับรองว่ายากที่จะลืมลงมาที่ถนนศรีธรรมโศกชื่อร้านเตี๋ยวเด้งเมืองคอนที่เมื่อได้เข้ามานั่งแล้วมีรายการอาหารให้เราได้เลือกครบทุกเมนูเส้นแล้วก็ข้าวอาหารตามรวมไปถึงเครื่องดื่มต่างๆแล้วก็เมนูทานที่เด็ดเมนูแปลกใหม่ของที่นี่นั่นก็คือเตี๋ยวคากิเนี่ยน่าสนใจมากแล้วก็เพิ่งจะเห็นว่าที่นครเนี่ยเขามีแบบซุปก๋วยเตี๋ยวเขาหอมมากๆตอนยกมาเสิร์ฟนี่แทบจะอดใจไม่คือเด้งดึงนำมาเลยหนึ่งถ้วยก็จะใส่ขาหมูยกมาให้ทั้งเปื่อยๆนุ่มๆเห็นมาแล้วด้วยตาเนื้อตัวแค่สะกิดน้องนิดเดียวก็เซเข้าหาแบบคนที่มีคำว่านุ่มละลายนี่ไม่เกินค่าตัวเริ่มต้นของถ้วยนี้อยู่ที่
แล้วก็ ผ่าน เป็นร้าน ทั้งเมนู สั่ง และเล่น ซึ่งอัน น้ำนี้ด้วย เนื้อไหว ในหนึ่ง แบบขา แค่เอง ใจ แล้วจริง
แปดสิบเก้า ส่วนของเส้นก็คือเลือกสั่งเอาว่าใครชอบเส้นแบบไหนส่วนวันนี้แอลสั่งมาเป็นเส้นหมี่เข้ากันโคตรและเมนูที่เขาบอกว่าถ้ามาร้านนี้จะต้องสั่งให้ได้นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวลุยเส้นเนี่ยจะมีเส้นหมูเด้งหมูนุ่มแล้วก็เสริมมาคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแซ่บมากน้ำจิ้มซีฟู้ดให้คะแนนเต็มสิบและมีน้ำซุปมาให้ด้วยอีกถ้วยและถ้าจะให้พูดถึงเรื่องของความเป็นต้มก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่มังกรอยากจะให้ดูสีแล้วก็ความเข้มข้นของน้ำซุปรสชาติก็คือถึงเครื่องเมนูต้มยำที่ถูกต้องและเคมีที่ดีที่สุดก็คือการได้ใส่กากหมูเจียวลงทุกอย่างคือทางร้านทำเองหมดใหม่มาเสิร์ฟทุกเดี๋ยวจะแกะข้างในไข่มังกรให้ไปตำกันได้ร้านอยู่ถนนศรีธรรมโศกอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
บาท แล้วเหลือง ดี ไอสวน จานนี้ อ๋อ หนึ่ง ก๋วยยำ ก่อน รส และ ไป สด วัน แวะดู